อัสสลามุอะลัยกุม ผมชื่อราเจส ตอนนี้ผมเรียนสายอาชีพเกี่ยวกับไอทีอยู่ครับ คำถามของผมคือ ทำไมศาสนาสำหรับสันติสุขล่ะครับ ทำไมศาสนาอะไรนะครับ คือว่าทำไมเราจะต้องมีศาสนาด้วยครับ เช่นอิสลาม คำสอนอิสลาม ท่านผู้นี้ถามคำถามได้ดีมากว่า ทำไมคุณจึงต้องมีศาสนา เช่นอิสลามหรือศาสนาอื่นๆ ท่านครับ ถ้าคุณเข้าใจว่าอะไรคือความหมายของคำว่าศาสนา คำว่าศาสนาตามพจนานุกรมออกฟอร์ดนั้นหมายถึงความเชื่อ ในอำนาจการควบคุมที่อยู่เหนือความสามารถของมนุษย์ พระผู้เป็นเจ้า หรือเจ้าต่างๆ ที่คู่ควรแก่การเคารพกราบไหว้ ในอิสลามคำที่ถูกใช้ในภาษาอาหรับคือคำว่าดีน ในอิสลามคำว่าดีนหมายถึงวิถีชีวิต ด้วยเหตุนี้คุณมาถามคำถามผมว่าทำไมคุณถึงจะต้องมีวิถีชีวิตด้วย และทำไมคุณจึงต้องเข้าใจ เช่น ที่พจนานุกรมออกฟอร์ดได้กล่าวไว้ว่า ศาสนาหมายถึงการเชื่อในพระเจ้า ดังนั้นจึงได้ว่าทำไมคุณต้องมีความเข้าใจในพระเจ้าด้วย เหตุผลก็คือ ท่านครับ โดยปกติแล้ว เมื่อคุณได้เครื่องจักรกลมา ถ้าคุณได้เครื่องจักรอย่างหนึ่งมา อาจจะเป็นเครื่องกลที่มีความซับซ้อน คุณจะได้คู่มือการใช้งานมาพร้อมกับมัน ผมขอถามคุณว่าทำไมคุณจึงต้องมีคู่มือการใช้ด้วย ทำไม ท่านครับ ทำไมครับ ก็เพื่อที่จะเข้าใจครับ เพื่อที่จะเข้าใจก็เพราะว่าคุณไม่มีความรู้เกี่ยวกับเครื่องกล ถ้าคุณจะให้ผมเรียกมนุษย์ว่าเป็นเครื่องจักรกล คุณจะต้องเห็นด้วยว่ามันเป็นเครื่องจักรกลที่มีความซับซ้อนมากที่สุดในโลก ดังนั้นคุณไม่คิดหรือว่ามันจำเป็นจะต้องมีคู่มือการใช้งานด้วยเช่นกัน คู่มือการใช้งานสุดท้ายและท้ายสุดของมนุษย์ก็คือ อัลกุรอานอันทรงเกียรติครับ เหมือนกับที่คุณมี คู่มือการใช้งานที่ถูกเขียนโดยมนุษย์ผู้ผลิตอุปกรณ์นั้น หรือประดิษฐ์หรือผู้คิดค้น ผู้ที่ผลิตเรา ผู้ที่ประดิษฐ์เรา ผู้ที่สร้างเรา ก็คือพระเจ้าผู้ทรงเกรียงไกรครับ ดังนั้นแล้ว พระองค์ทรงรู้ว่าสิ่งใดนั้นดีที่สุดสำหรับมนุษย์ เมื่อเป็นเช่นนี้ พระเจ้าผู้ทรงเกรียงไกรจึงได้ให้กฎระเบียบมาครับ ยกตัวอย่างเช่น เมื่อคุณซื้อเครื่องเล่นดีวีดีมา ถ้าคุณต้องการเล่นดีวีดีก็ให้ใส่ดีวีดีเข้าไปแล้วกดปุ่มเล่น ถ้าคุณต้องการเร่งให้เร็วไปข้างหน้า ก็ให้กดปุ่มเร่งความเร็วไปข้างหน้า ถ้าคุณต้องการจะข้ามไปก็ให้กดปุ่มข้ามไป ถ้าต้องการจะหยุดก็ให้กดปุ่มหยุด อย่าทำตกจากที่สูงเพราะมันจะพัง อย่าเอาไปแช่น้ำเพราะมันจะเสีย คู่มือการใช้งาน เช่นเดียวกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในอัลกุรอานอันทรงเกียรติได้เขียนเอาไว้ถึงข้อสั่งใช้และข้อสั่งห้ามสำหรับมนุษย์ และพระเจ้าผู้ทรงเกรียงไกรทรงศาสนาเพียงศาสนาเดียวเท่านั้น อัลลอฮ์ได้กล่าวไว้อย่างชัดเจนในสุเราะห์อิมรานบทที่ 3 โองการที่ 19
إن الدين عند الله الإسلام.
ศาสนาเดียวเท่านั้นที่เป็นที่ยอมรับณที่อัลลอฮ์นั่นคืออิสลาม ด้วยกับการผ่านพ้นไปของเวลา เมื่อใดก็ตามที่พระเจ้าผู้ทรงเกรียงไกรได้ส่งคู่มือแนะนำมา คู่มือนั้นก็ได้ถูกเปลี่ยนแปลงตามกาลเวลาได้ผ่านพ้นไป และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรู้ว่ามนุษย์นั้นอาจจะไม่สามารถเข้าใจคำสอนที่ครบถ้วนสมบูรณ์ของอัลกุรอานได้เหมือนกับที่ไบเบิลได้กล่าวไว้ในบทยอห์นบทที่ 16 ข้อที่ 12 ถึง 14 เมื่อพระเยซูขอความสันติมีแด่ท่านได้กล่าวว่า เรายังมีอีกหลายสิ่งที่จะบอกท่านทั้งหลายแต่เดี๋ยวนี้ท่านยังรับไว้ไม่ได้ เมื่อเขาพระวิญญาณแห่งความจริงจะเสด็จมาแล้วก็จะนำท่านทั้งหลายไปสู่ความจริงทั้งมวลอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรู้ ว่าเมื่อ 1,400 ปีที่แล้ว ช่วงเวลานี้นั้นมนุษย์สามารถที่จะรับรู้และเข้าใจต่อสารสุดท้ายและท้ายสุดได้แล้วดังนั้นแล้วอิสลามมาในรูปแบบที่ครบถ้วนสมบูรณ์เมื่อ 1,400 ปีที่แล้วและสิ่งที่พระเจ้าประทานมาเป็นสิ่งสุดท้ายและท้ายสุดก็คืออัลกุรอานสิ่งที่พระเจ้าประทานมาทั้งหมดก่อนหน้านี้คำสอนพื้นฐานนั้นเหมือนกันนั่นคือเชื่อในพระเจ้าองค์เดียว เคารพกราบไหว้พระเจ้าที่แท้จริงผู้ซึ่งไม่มีรูปลักษณ์เหมือนสิ่งถูกสร้างผู้ซึ่งไม่มีรูปปั้นคุณจะต้องกราบไหว้คำสอนพื้นฐานนั้นเหมือนกันแต่เป็นเพราะว่า คัมภีร์ได้มีการเปลี่ยนแปลงพระเจ้าผู้ทรงเกรียงไกรจึงประทานอัลกุรอานมาอันเป็นสิ่งที่พระเจ้าประทานมาเป็นสิ่งสุดท้ายและท้ายสุดและอัลลอฮ์ได้กล่าวไว้ในสุเราะห์ฮิจญ์บทที่ 15 องค์การที่ 9ข้าได้ประทานอัลกุรอานมาและข้าจะปกป้องมันจากการถูกเปลี่ยนแปลงแก้ไขทีนี้อันเนื่องจากว่านี่คือสิ่งที่พระเจ้าประทานมาเป็นสิ่งสุดท้ายและท้ายสุดอัลลอฮ์จึงได้สัญญาเอาไว้เลยว่าพระองค์จะปกป้องมันจากการถูกเปลี่ยนแปลงแก้ไขใดๆดังนั้นด้วยเหตุนี้ มนุษย์ทั้งหมดโลกในวันนี้ จะต้องมาปฏิบัติตามศาสนทูตท้ายสุดและสุดท้ายนั่นคือศาสนทูตมูฮัมหมัดขอความสันติมีแด่ท่านและสารสิ่งสุดท้ายและท้ายสุดนั่นคืออัลกุรอานอันทรงเกียรติคัมภีร์ทั้งหมดที่มีมาก่อนหน้านี้เนื่องจากว่าคัมภีร์เหล่านั้นมีข้อจำกัดทางเวลามันจึงมีเอาไว้สำหรับคนกลุ่มหนึ่งกลุ่มใดมันไม่ได้มีเอาไว้สำหรับมนุษย์ทั้งมวล และสารของคัมภีร์เหล่านั้นก็มีเอาไว้ให้ปฏิบัติตาม จนกระทั่งได้มีสารใหม่มา อัลลอฮ์ไม่มีความจำเป็นอันใดที่จะต้องรักษาสารต่างๆเหล่านั้นเอาไว้ เมื่อสิ่งสุดท้ายและท้ายสุดได้ถูกประทานมา และเนื่องจากจะไม่มีสิ่งใดจะถูกประทานมาอีกแล้วพระองค์จึงสัญญาเอาไว้ว่าจะรักษามันเอาไว้มันไม่ได้มีเอาไว้เพื่อมุสลิมหรืออาหรับแต่มันมีเอาไว้เพื่อมนุษย์ทั้งมวลไม่ว่าคุณจะอยู่ในดูไบ อินเดียปากีสถาน ซาอุดิอาระเบียอเมริกาอังกฤษแคนาดามนุษย์ทั้งหมดในโลกนี้จะต้องมาปฏิบัติตามสิ่งสุดท้ายและท้ายสุดที่พระเจ้าได้ประทานลงมาและศาสนทูตท่านสุดท้ายนั่นคือศาสนทูตมูฮัมหมัดขอความสันติมีแด่ท่าน